ดูคอนโซลคันนี้ คลาสสิกไหม จอแสดงผลของเขาดูแอร์เป็น dual แยกซ้ายขวาด้วย แล้วเวลาสั่งงานผ่านแบบนี้ โอ้โห คลาสสิกสุดๆ ดูเลือกโหมด คันนี้ขอบอก CD 6 แผ่นด้วยนะ ที่สำคัญเกียร์ออโต้ มีโหมดสปอร์ต shift ลง shift lock จอดแปะได้นะครับ รถยุโรปคันนี้พวงมาลัย multifunction cruise control entertainment กระจกไฟฟ้า 4 บาน ออโต้ได้มา 4 บานเลย แล้วก็กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ เลขไมล์150,000 กิโล คอนโซลยังอยู่ที่สมบูรณ์พร้อมใช้งาน มีลำโพงเบสตรงกลางให้ด้วยนะครับ นี่ blind spot เซนเซอร์มุมอับจัดให้เต็มแบบนี้ เบาะหนังสีครีม แบบปรับไฟฟ้า memory เบาะ 3 ตำแหน่งปรับได้ทั้งตัวเลย ทรงดีไม่มีฉีกไม่มีขาด กุญแจยังคลาสสิกเลยนะครับ ได้มาครบ 2 ดอกเป็น keyless มือเดียวป้ายแดง สีเดิม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ตัดหมอกมาให้คู่หนึ่งให้ทะเบียนเก่าๆ แบบนี้ไปเลย 3 ตัว หายากแล้วเฉพาะทะเบียนก็หลายหมื่นแล้วนะครับ ให้ไปกับรถเลย ล้อแม็กเดิมโรงงาน 16 นิ้ว กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนี่เซ็นเซอร์ มุมอับนะครับ ระบบห้ามเบรกได้มาดิส4ล้อ rack หลังคา พร้อมบรรทุกขนของได้เลย สปอยเลอร์หลัง ไฟเบรกดวงที่3ปัดฝนหลัง เซ็นเซอร์หลังให้ด้วยนะครับ 4 จุดดูด้านหลังกว้างขวางไหม ขนสัมภาระแคมปิ้งได้เลยน็อตไม่มีแกะห้องเครื่องสุดว้าวได้โช้คค้ำฝากระโปรงมาด้วยนะ ดูน็อตไม่มีขยับแก้มซ้ายขวาเบ้าโช้คซ้ายขวาเดิมๆ เครื่องยนต์4สูบเรียงวางขวางแบบขับหน้านะครับ ปั๊มเบรก ABS จัดเต็มมาให้แบตเตอรี่ Panasonic ผ่อน 5,800 ราคาโปรโมชั่นในช่วงนี้ 259,000 บาทโคตรคุ้ม